สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมยุทธภูมินาวงศ์ครับเพจคนเหนือครับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่นะครับวันนี้ผมมาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับ วัดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าผมอยู่ที่ตำบลแม่ตำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ วัดนี้คือวัดเมืองชุมนะฮะ วัดเมืองชุมนะฮะตำบลแม่ตำอำเภออำเภอ เมืองจังหวัดพะเยาครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ผมได้พาท่านมาไหว้พระ หนึ่งพัน วัดวันนี้นะครับเป็นวัดลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับผม สำหรับวัด เมืองชุมนะครับเป็นอีกวัดหนึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชน เมืองชุมนะครับวัดเมืองชุมนะฮะ ได้ใจวัดตรงนี้นะครับสำหรับประกอบ กิจกรรมทางศาสนานะครับ วันสำคัญต่างๆนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ ปฏิบัติธรรมของชาวพุทธที่นี่ตัวนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ไหว้พระ หนึ่งพัน วัด ลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ พาท่านไปที่วัดเมืองชุมครับเชิญตัวให้ผมมาเลยครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับปีใหม่เมืองเราอยู่นะครับ รายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับวันนี้มาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับผม มีเป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพัน วัดนะ วันนี้มา พาท่านนะครับมาไหว้พระที่วัดเมืองชุมนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของ ชุมชน เวียงชุมนะฮะตำบล แม่ตำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ วัดเมืองชุมนั่นนะครับ ก็มีประวัติและความเป็นมาก็คือเมื่อประมาณ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระกันทวงศ์กับพระ กันทวังนะครับพระภิกษุสองพี่น้องได้แยกตัวออกมาจากวัดภูมินทร์นะครับ มาตั้งสำนักสงฆ์บริเวณใกล้เคียงกับวัด เมืองชุมในปัจจุบันนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ก็ได้สร้างกุฏิถาวรขึ้นในบริเวณวัดปัจจุบันนะครับ และก็ได้สร้างวิหาร และก็โรงเรียนปริยัติธรรมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ทางคณะสงฆ์จึงได้ส่งพระมหาปริญญา มาทำการสอน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ได้สร้างศาลาการประเรียน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ก็ได้มีการรื้อวิหารหลังเก่า แล้วก็ได้สร้างพระวิหารหลังใหม่ และได้สร้างโบสถ์ตามแบบแปลนของกรมศาสนาขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับผม วัดเมืองชุมนี้ก็ตั้งอยู่ติดกับถนนพหลโยธินครับ ในเขตพื้นที่ของตำบลแม่ตำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็วันนี้สำหรับเป็นวันขนทรายเข้าวัดครับ ก็ทางวัดก็ได้มีการจัด เจดีย์ทรายนะครับ แล้วก็ มีกล่องทรายให้ท่านได้ตัก ขนทรายเข้าวัดนะครับ แล้วก็ปักตุงปักอย่างกันนะครับ เป็นประเพณีเจ้าเหนือของเราครับ ประเพณีปีใหม่เมืองครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะฮะพี่น้องชาวพุทธทุกท่านครับ ไปที่วัด เมืองชุมนะฮะ ไปไหว้พระและก็ไป ขนทรายเข้าวัดด้วยกันในประเพณีปีใหม่เมืองนี่นะครับ วันนี้รายการไหว้พระหนึ่งพันวัดของผมยุทธภูมินวงศ์ครับ มาถึงวัดลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับ วัดหนึ่งร้อยเก้าสิบ จะเป็นวัดเนี่ยนะครับ เชิญตัวผมต่อไปนะครับ